สวัสดีค่ะทุกคน Pam Covey Home and Finance นะคะ Welcome วันนี้แพมก็มาอยู่ที่ Vacation Home นะคะ เมื่อวานนี้ไปเที่ยว Cherry Blossom นะคะช่วง peak นี่มันจะ peak อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าวันนี้น่าจะอีก สองสาม วันมันก็จะหมด peak แล้วนะคะ อากาศก็ดีมากสวยงามมากค่ะ แพมอยู่เดลาแวร์แต่ว่าก็ขับรถมาประมาณชั่วโมงครึ่ง ไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะคะ ก็ถึงวอชิงตันดีซีนะคะ District of Columbia บังเอิญแพมได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ก็คุยมานานแล้วล่ะ แล้วเขามาจากเมืองไทยนะคะ แต่งงานมาเพิ่งรู้จัก แพมก็พยายามอยากจะช่วยเพื่อนนะคะ หรือว่าสายเผือก <laughs> สายเผือกอยากจะช่วยเพื่อนนะคะ ก็นามสมมุติว่าคุณกอเนี่ยนะคะ คุณกอแต่งงานมานะคะ ก็ประมาณได้อ่าน่าจะ สอง ปีกว่าแล้ว กรีนคาร์ดก็ได้แล้วตอนนี้รอกรีนคาร์ดอ่าสิบ ปีนะคะ แต่ประเด็นคือแพมจะมาพูดถึงเรื่องการเก็บเงินออมเพื่อการเกษียณนะคะ ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีนะคะ คุณกอเพื่อนของแพมนี่คือก็ได้งาน กับร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะของอเมริกาและเจ้านายเขาก็จ่าย ดับเบิลยู ทู นะคะ ปีหนึ่งรายได้ตกประมาณ สองหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐนะคะ หรือว่าประมาณ ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยนะคะ แล้วก็มาช่วงโควิดเนี่ย คุณกอก็ตกงานเพราะว่าร้านอาหารก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะแล้วเขาก็ file unemployment เพราะว่าเขาได้ ดับเบิลยู ทู แล้วรัฐบาลเนี่ยก็จ่าย unemployment income นี่นะคะ เก้าร้อย เหรียญต่อ week ซึ่งก็เยอะนะคะ ก็คือเยอะกว่าเงินเดือนที่เขาได้นะคะ เงินเดือนที่เขาได้ก็น่าจะตกประมาณ เจ็ดร้อย เหรียญต่อ week ต่อสัปดาห์นะคะ แต่ว่าเงิน unemployment เนี่ยเขาได้ เก้าร้อย เหรียญต่อสัปดาห์นะคะ ซึ่งก็ถือเป็นเยอะเหมือนกันนะ เก้า สี่เป็น สามสิบหก ก็ตกประมาณเดือนละ สามพันหกร้อย กว่าๆถึง สี่พัน นะคะ ต่อเดือน ต่อมาเงิน unemployment เนี่ยก็รัฐบาลเขาก็ลดลงมานิดหน่อย ตอนนี้เหลืออยู่ที่ หกร้อย เหรียญต่อสัปดาห์ ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะ แพมถือว่าเยอะนะ แพมจะคิดคำนวณที่ขั้นต่ำละกัน หกร้อย เหรียญต่อสัปดาห์ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยตกเท่าไหร่คะ ก็เอา หก คูณ ห้าสิบสอง week อ่ะ คูณ ห้าสิบ ไปเลยกัน หก ห้า สามสิบ ก็ตกประมาณ สามหมื่น เหรียญถึง สามหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปี อ่า ถ้าคำนวณอย่างนี้ก็คือ นายกเนี่ยเขาจะมีรายได้มากกว่าที่เขาทำงานอีกใช่ไหมคะ ประเด็นก็คือไม่ได้อยู่ตรงว่าได้รายได้มากกว่าที่ทำงานเหนื่อยน้อยกว่าไม่ใช่ ประเด็นคือนายกนี้ส่งเงินกลับบ้านเมืองไทยหมดเลย เกือบหมดเลยอะค่ะ เดือนหนึ่งประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย เหรียญต่อเดือน ส่งกลับไปให้ครอบครัวที่เมืองไทย ไปเป็นค่าเช่าบ้านค่าใช้จ่ายค่าเรียนของลูก ซึ่งแพมก็มองว่ามันไม่ใช่นะ เพราะว่านายกเนี่ยอายุก็ประมาณจะเข้า สี่สิบ แล้วปีนี้ แล้วคิดว่าน่าจะไม่มีเงินเก็บ เพื่อการเกษียณอายุของตัวเองเลย เท่าที่คุยกันนะคะ แพมก็เป็นห่วงสายเผือก <laughs> ก็บอกเพื่อนว่า ไม่ได้นะ เธอส่งเงินกลับเมืองไทยขนาดนี้เลยเหรอ ขนาดฉันเนี่ย ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ส่งเงินกลับเมืองไทยขนาดนั้นนะ อย่างมากก็แบบว่า สามร้อย เหรียญต่อเดือน แล้วก็เลยหันไปถามเพื่อนอีกคนนึง เธอ เธอส่งกลับมาที่เมืองไทยเท่าไหร่ เพื่อนบอกร้อยเหรียญต่อเดือน แล้วเพื่อนบางคนก็ถามอีก เขาบอกว่าก็ประมาณ ห้าร้อย เหรียญต่อเดือน เพราะว่าส่งไปช่วยเหลือ support พ่อแม่ แต่ก็คือไม่มีใครเขาส่งมากขนาดนั้นนะคะ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อเดือน แล้วนายกนี่ไม่มีเงินเก็บที่นี่เลย เก็บนิดหน่อย เพราะว่าแพมก็พยายามย้ำมาเกือบปีกับเขาแล้วล่ะค่ะ ว่าแบบเก็บเงินเธอ เก็บเงิน เก็บเงินนะ อ่า เขาก็บอกเก็บไว้นิดหน่อย เดือนละสองร้อยเพิ่งเริ่มเก็บ แต่แบบแบบมันไม่ได้แล้วฝากไหม เธอฝากกับธนาคาร เธออ่าทำยังไงบ้าง นายกก็บอกว่าเก็บเงินสดไว้นิดหน่อย ประมาณเดือนละสองร้อยเพิ่งเก็บ แพมก็เลยบอกว่าเธอ เธออยู่อย่างถูกกฎหมาย หนึ่ง สอง เธอก็มีกรีนคาร์ด สาม เงินรายได้ของเธอนี่มีที่มาที่ไป ดับเบิลยู ทู หรือว่าเงิน unemployment เธอสามารถที่จะฝาก Roth IRA ได้เดือนละ ห้าร้อย เหรียญ แล้วก็ maximum ของเธอเนี่ยก็คือ หกพัน เหรียญต่อปี ปีนี้เธอก็มีสิทธิ์ฝากรัฐบาล เลื่อนกำหนดการยื่นภาษีออกไปจาก สิบห้า เมษายนไปที่ สิบห้า หรือ สิบหก พฤษภาคมใช่ไหมคะ เธอก็สามารถมีสิทธิ์ฝากก็คือฝากไปซะเดือนนี้ สองพัน เหรียญ เดือนหน้าอีก สี่พัน เหรียญ เอาไปเลยหรือว่าเดือนนี้ สามพัน เหรียญ เดือนหน้าเนี่ยค่ะก่อนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเนี่ยอีก สามพัน เหรียญ ฝากไปเลยค่ะ แล้วจะเห็นว่า compound interest ของการลงทุนใน Roth IRA แล้วก็ซื้อ stock market นี่นะคะ เธอจะเงินเพิ่มพูนปีผ่านไปนะคะ เธอจะเห็นว่าเงินของเธอเนี่ยเพิ่มจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ย ซึ่งเก็บไว้ใต้หมอน หรือว่าใต้เตียงใต้ พรมนี่นะคะ มันจะไม่เพิ่มพูน สอง ก็คือว่าถ้าฝากธนาคารเฉยๆ มันก็จะไม่เพิ่มพูน ก็เข้าใจว่านายกเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าชีวิตจะมีแนวทางไปทางไหน แต่สำคัญอยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะว่าถ้าคุณทำงานที่อเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีเสียภาษีเงินมีที่มาที่ไป และอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะคะ ถ้าใครยังไม่เปิด Roth IRA นี่นะคะ ก็คือ Retirement Plan ที่มันจะช่วยให้คุณนี่นะคะ เก็บเงินโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีเมื่อเอาเงินออกมา แล้วก็คุณก็สามารถเอาเงินออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ และแพมขอพูดเลยว่า Roth I R A Roth I R A นี่ก็คือการเก็บเงินเพื่อการเกษียณอายุในบัญชีที่ ไม่ต้องจ่ายภาษีเมื่อคุณต้องการเอาเงินออกมา และเมื่อคุณฝากเงินเนี่ยนะคะ คุณสามารถฝากได้ฝากได้ หกพัน เหรียญต่อปีนะคะ แล้วก็ถ้าใครอายุเกิน ห้าสิบ ปีก็สามารถที่จะ add เข้าไป หนึ่งพัน เหรียญเป็น เจ็ดพัน เหรียญต่อปีนะคะ ข้อกำหนดตัวนี้นี่คือดีมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นเงินที่หลังจากหักภาษีแล้ว พอเราจะเอาเงินออกมาอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านี้นะคะ ตอนอายุ ห้าสิบหกสิบ เงินนั้นก็จะปลอดภาษี แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราฝากเงินไปสมมติว่าปีละ หกพัน ฝากได้ สามหมื่น ห้าหมื่น แล้วถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นนี่นะคะ เราสามารถที่จะถอนเงินต้นออกมา โดยคือว่าไม่มีค่าปรับก็คือสามารถที่จะเอาเงินต้นของตัวเองออกมาใช้ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าปรับนะคะ ข้อดีของ Roth I R A สอง ข้อนี้ก็ดีเลิศแล้วค่ะ ค่ะก็ฝากคนไทยทุกๆคนที่อยู่อเมริกา หรือไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลกนะคะ หรือว่าอยู่ที่เมืองไทย ถ้าเกิดว่าที่ที่คุณอยู่มีบัญชีที่สามารถที่จะฝากได้โดยปลอดภาษีเมื่อนำเงินออกมานี่นะคะ ให้ทุกคนเลยค่ะ กัดฟันเลยค่ะ ฝากเงินกับธนาคาร ฝากเงินซื้อสต็อกนะคะ เพื่อการเกษียณอายุของตัวเอง ฝากเลยค่ะ อย่าเก็บไว้ แล้วจะรู้ว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าล่ะจะคุณจะหันมาขอบขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมกัน ยังไงก็ฝากไลค์ฝาก Subscribe และก็คอมเมนต์อะไรมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แพมนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะมาคุยเรื่องการเก็บเงินเรื่องบ้านเรื่อง Finance นะคะ โชคดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Invest in yourself.